มุมน่ารักน้องพิพิมคุยกับพ่อทิมพิธาค่ะ ออกมาเคลียร์ชัดๆแล้วหลังจากจู่ๆก็เกิดดราม่าขึ้นสำหรับต่ายชุติมาทีปนาถที่ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประสบการณ์สุดโรแมนติกในชีวิตที่ผ่านมา ในรายการซานิเบาได้เบาค่ะ ว่าอะไรอีกฝ่ายที่ทำให้รู้สึกโรแมนติกเจ้าตัวได้บอกว่าเป็นการจูบเท้า จูบด้วยความทนุถนอม ซึ่งภายหลังต่ายก็ได้ออกมาชัดว่าตนนั้นไม่เคยพูดประโยคว่าพิธาหรืออดีตสามีจูบเท้า หากใครมีหลักฐานก็ไปแคปภาพมาทีนั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดต่ายได้ออกมาชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว จะถล่มอะไร จะดราม่าอะไร จะยิ้มสู้ทำไมคะ งงค่ะ ขอแถลงแจ้งตรงนี้ว่า ไม่เคยพูดประโยคพิธาหรืออดีตสามีจูบเท้าค่ะ ในใครมีหลักฐานไปแคปมาที ในรายการพิธีกรถามถึงประสบการณ์สุดโรแมนติกในชีวิตรักที่ผ่านมา ต่ายได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในความทรงจำที่ประทับใจ ไม่เคยคิดว่าสิ่งที่เรารู้สึกดีจะทำให้คนฟังตีความและพาดพิงถึงบุคคลที่เราอาจไม่ได้เอ่ยถึงในชีวิตเราได้ค่ะ ซึ่งในเวลาต่อมานั้นต่ายก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งด้วยการเปิดโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบ exclusive ระหว่างคุณพ่อทิมกับลูกสาวน้องพิพิม ขณะลั่งวิดีโอคอลคุยกันมุ้งมิ้ง พร้อมระบุข้อความว่าจบดราม่าดูพ่อลูกคุยกันนุ้งนิ้งดีกว่าค่ะ